มันคือไส้ในเดียวกันเลยกับ MacBook Air MacBook Pro M1 มันไม่ใช่คลาสแบบแท็บเล็ตแล้วอ่ะ มันคือโน้ตบุ๊กหรือว่าแล็ปท็อปที่อยู่ในร่าง iPad มันคือแบบนั้น ดังนั้นมันโกงมาก จอ mini LED ครั้งแรกของ iPad ใน gen นี้เนี่ยให้พอร์ต Thunderbolt มาด้วย ถามว่าดียังไงพอร์ต Thunderbolt กับพอร์ต Type C ที่เป็น USB C3 หรืออะไรพวกนี้ครับ ความเร็วมันคนละชั้นกัน Thunderbolt มันคือพอร์ตที่สามารถที่จะส่งผ่านข้อมูลได้ขนาดแบบ 40 Gigabit per sec อ่ะ คุณเอาไฟล์ 40 จิกพรึสเสร็จเลย กราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ กลับมาเจออีกครั้งกับการสรุป iPad แบบละเอียดสัสๆสำหรับที่ดูคลิปงานเปิดตัวไปแล้วเนาะก็ผมได้สัญญากันไว้ว่าจะเอา iPad มาพูดคุยมากขึ้นนะครับ เพราะว่า iPad รอบนี้เนี่ยนะครับเป็น iPad ที่ค่อนข้างโกง ถ้าเกิดพูดภาษาบ้านๆคือแบบเหมือนจากเดิมต่อยระดับแบบ lightweight อะแม่งอยู่ๆขยับขึ้นมาเป็น heavyweight ในราคาที่เท่าเดิมด้วยนะในรุ่น 11 นิ้ว แล้วก็รุ่น 12.9 เนี่ยเพิ่มมาประมาณ 3,000 บาทนะครับน่าเจ็บใจสำหรับคนที่ใช้ iPad Pro เวอร์ชัน2020 อยู่ซึ่งคิดว่าหูของเราคือแบบแรงสุดกูสุดลิ่มทิ่มประตูแล้ว <laughs> ถ้าก่อนหน้านี้ใช่ครับ แต่รอบนี้ไม่ใช่แล้ว เพราะว่าไส้ในของ iPad Pro Generation ใหม่อย่าง iPad Pro 11 หรือว่า iPad Pro 12.9 ครับ มันคือไส้ในเดียวกันเลยกับ MacBook Air MacBook Pro M1 คือมันไม่ใช่คลาสแบบแท็บเล็ตแล้วอ่ะ มีคนรอแบบผมพี่ตั้มครับ เอาไปเทียบกับ Galaxy Tab หน่อย คือแบบมันเทียบไม่ได้แล้ว ตอนนี้คือ position มันไปอีกแบบหนึ่งแล้วอ่ะ มันคือโน้ตบุ๊กหรือว่าแล็ปท็อปที่อยู่ในร่าง iPad มันคือแบบนั้น ดังนั้นมันโกงมาก ถามว่าผิดไหมก็ไม่ เพราะว่ามันคือเทคโนโลยีแบบ ARM <laughs> เมื่อก่อนคือแบบเป็นแชมป์ lightweight ใช่ไหมตอนนี้ก็คือกลายเป็นแชมป์ heavyweight ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะคุยแบบเปรียบเทียบแบบคร่าวๆก่อนละกันเนาะ เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกเรื่องของเทคโนโลยีในแต่ละอย่างนะครับ เรื่องของสิ่งที่มันเพิ่มขึ้นมาให้นะครับ แล้วก็ลองเทียบกับ MacBook ดูดิพี่ว่าสรุปแล้วผมควรจะซื้ออะไรดีระหว่าง iPad หรือ MacBook นะครับ งานแบบไหนเหมาะมากกว่ากัน ซึ่งผมบอกไว้ก่อนว่า Apple เนี่ยมี position สินค้าตัวเองค่อนข้างชัดเจนนะครับ เขาจะไม่มีวันเอา iPad ไปทับลายกับ MacBook เด็ดขาด เพราะไม่งั้นเขาขาย MacBook ไม่ได้ <laughs> โอเค เอาเริ่มจากสิ่งที่มันเปลี่ยนไปก่อนแล้วกันเนาะก็คือจอภาพนะครับ ในรุ่น 12.9 นิ้วเนี่ยคุณจะได้ Liquid Retina XDR หรือพูดง่ายๆก็คือมันเป็นจอ mini LED ครั้งแรกของ iPad แล้วก็ครั้งแรกในรูปแบบของแท็บเล็ตด้วยนะครับ จอตัวนี้มันเป็นจอที่หลายๆคนคารหากันว่าสรุปแล้วเนี่ยทำไม Apple ไม่เปลี่ยนไปใช้จอที่เป็น AMOLED แบบเดียวกับ iPhone ทำไมถึงมาใช้ตัว mini LED อยู่นะครับ ต้องบอกก่อนว่า LED ตัวนี้มันไม่ใช่ LED ที่เราคุ้นเคยกัน มันเป็น LED ที่โดนพัฒนาจนใกล้เคียงกับ OLED มากๆ OLED เนี่ยเรารู้แล้วมันคือการไดโอดเปล่งแสงได้เองทุกอัน LCD เนี่ยโดยปกตินะครับมันจะมีจุดในการเปล่งแสงสมมติว่าหน้าจอแบบนี้ใช่ไหมครับมันจะมีจุดในการเปล่งแสงอยู่ประมาณสักหลักร้อยอ่ะ10หลัก 10 ถึงหลักร้อยจุด คือมันจะมีตัวเหมือนหลอดไฟอยู่ข้างหลังครับสมมติสัก 6 จุดแล้วกันนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9สมมติ 9 จุดแบ่งเป็นโซนกันแต่ OLED เนี่ยคือทุกจุดทุกเม็ดที่เป็นพิกเซลเนี่ยมันทำงานของมันเองได้ แต่ข้อเสียของจอ LED คือเวลาคุณใช้งานไปนานๆ มันจะเกิดอาการจอ burn อ่ะพี่ burn เป็นปะ <laughs> แล้ว iPad มันเป็น device ที่จำเป็นจะต้องแบบเปิดอยู่ตลอดทั้งวัน แล้วก็ราคาด้วยส่วนหนึ่งจอ LED เนี่ยมันราคาค่อนข้างแพง แล้วก็ mini LED คือเอา LED เนี่ยมาพัฒนาให้มันดีขึ้นนะครับ บางอย่างอย่างเช่นความคมชัดของสีหรือว่าการทำงานบางประเภทจำเป็นจะต้องใช้ LED มากกว่า OLED ก็เลยยัดมาให้ในตัวนี้คือผมว่า Apple คงพยายามที่จะผูกขาดตัวเองกับจอชนิดใดชนิดหนึ่งมากกว่าสังเกตดูนะครับเขาจะไม่เหมือนแบรนด์ Android หรือว่าแบรนด์อื่นๆที่แบบเอ้ยจอมือถือก็ใช้ OLED หรือว่า AMOLED ไปแท็บเล็ตก็ใช้ OLED ด้วยเช่นเดียวกันอะไรเงี้ยแต่ว่า Apple พยายามที่จะแบ่งแยกว่าเฮ้ย Product ประเภทนี้ควรจะใช้จอ LED นะ Product ประเภทนี้ควรจะใช้จอ OLED นะเพื่อวันใดวันหนึ่งเกิดมีปัญหากับ supply สมมติมีปัญหากับคนที่ผลิตจอ OLED เนี่ยเขายังมีตัว mini LED ของเขาอยู่สังเกตดูได้จากตัวชิป Intel อะครับอยู่ๆแม่งทำ M1 เองเลยอะไรเงี้ย Apple ต้องการแบบนั้นมากกว่า <laughs> ถัดมาคือเรื่องของ CPU นะครับอันนี้คือโกงเรารู้อยู่แล้วนะครับ A12Z กับ M1 A12Z ถามว่าแรงไหมแรงที่สุดแล้วก่อนหน้าที่จะมี M1 <laughs> พอ M1 มาคือเลิกคุยครับ คือถ้าเกิดเอาไป run benchmark AnTuTu เนี่ยผมว่าเกินล้านอ่ะคือมันแรงมากนะเป็นชิปที่แบบไม่ใช่ชิประดับมือถืออ่ะมันเป็นชิประดับแล็ปท็อปอ่ะคือตบได้ยันแล็ปท็อปคิดดูดิมันแรงแค่ไหน <laughs> ดังนั้นคนที่มาซื้อ gen เนี้ยคือคุ้มมากครับคุณจะไม่ได้ไส้ในที่เป็นแท็บเล็ตคุณจะไม่ได้ไส้ในที่เป็นสมาร์ทโฟนคุณได้ไส้ในที่เป็นคอมเครื่องหนึ่งดังนั้นเวลาคุณอยากจะเอาไปตัดต่อวิดีโอหรือเอาไปเล่นเกมที่มันแบบโหดๆอะไรเงี้ยสบายคือชิป M1 เนี่ยแน่นอนว่าอะไรที่มันแรงเนี่ยมันก็ต้องกินไฟนะครับคิดว่าน่าจะกินไฟมากกว่า A12Z หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับต้องมารอดูอีกทีนึงนะตัว storage ที่มีมาให้ก็มากขึ้นนะครับเพิ่มจาก1เทราไบต์ซึ่งเยอะอยู่แล้วนะครับให้กลายเป็น2เทราไบต์เหมาะสำหรับสายช่างภาพหรือว่าสายวิดีโอที่ต้องการ grading นอกสถานที่หรือว่าวิดีโอ presentation ของลูกค้าไว้อยู่ใน iPad เครื่องหนึ่งแล้วไป present งานต่างประเทศบ่อยๆ ไม่จำเป็นจะต้องพกโน้ตบุ๊กเครื่องหนึ่งให้มันหนักๆ พก device แบบนี้ไปเนี่ยมันก็จะง่ายกว่าก็ดู cool กว่าด้วยก็ว่ากันไปเนาะอีกสิ่งหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาคือว่า RAM ของ iPad Pro Generation ที่แล้วเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น 11 นิ้วหรือว่ารุ่น 12.9 นิ้วเนี่ยมันจะ maximum อยู่ที่ประมาณ6กิกซึ่งใช้ไม่หมด <laughs> ผมคุยไปแล้วนะครับในรอบที่แล้ว แต่พอมาเป็นใน gen นี้เนี่ยนะครับสตาร์ทเนี่ย ram ให้มา8กิกเลย ซึ่งว้าวมาก คือถ้าเกิดเป็น Android เนี่ยอะไรวะ ram 8กิกมึงว้าวเหรอ ก็ใช่ คือการบริโภค ram ของ iPad กับของแท็บเล็ต Android มันต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ Android แม่งกิน ram เยอะกว่า คือมีวลีที่ผมคุยกันเล่นๆในออฟฟิศคือ <laughs> ram 4 ใน iPhone เนี่ยแรงกว่า ram 12กิกใน Android อีก <laughs> gen นี้ก็จะมี ram 8 มาให้เป็นเริ่มต้นเลยนะครับสำหรับคนที่ใช้ความจุ 128 256 แล้วก็ 512 กิกนะครับคือไม่ข้าม1เทราไบต์นั่นเอง แต่พอคุณข้าม1เทราไบต์ไปแล้วเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น iPad Pro 11 นิ้วหรือว่า 12.9 นิ้ว คุณจะได้ RAM 16 กิกกลับไปด้วย เหมาะสำหรับการทำงานแบบ advance มากขึ้นนั่นเอง เรื่องของกล้องนะครับผมเป็นคนที่ไม่ได้ใช้กล้องของ iPad อยู่แล้วนะครับนี่พูดแบบแมนๆเลยนะทั้งกล้องหน้ากล้องหลังนะครับแต่ว่ากล้องหลังก็มีโหมดในการถ่ายวิดีโอพร้อมกันมีเรื่องของการถ่ายหนังโหมดแบบ HDR หรือกันสั่นอะไรพวกนี้มันก็มีมาให้แต่ผมไม่ได้ใช้ ผมใช้ตัว LiDAR มากกว่าใน iPad Pro นะครับ LiDAR ตัวนี้ก็บอกว่าทำให้มันดีขึ้นด้วย ก็เฉยๆครับเรื่องกล้อง iPad ผมไม่ได้ใช้เลย <laughs> แต่ว่ากล้องหน้าเนี่ยโอเคบางทีเราอาจจะต้องแบบวิดีโอคอลคุยกับที่ทำงานนะครับประชุม ซูมกันหรืออะไรก็ตามแต่กล้องหน้าก็อัปเดตมาเป็น True Depth นะครับหรือว่าพูดง่ายๆคือน่าจะเอามาจาก iPhone นั่นแหละนะครับกล้องหน้าตัวนี้เนี่ยเป็นมุมมองที่กว้างกว่าปกตินะครับ iPad เรารู้แล้วกล้องหน้ามันแคบมากนะครับเป็นกล้องหน้าแบบ 7 ล้านพิกเซลคือถ่ายวิดีโอได้แค่แบบ Full HD ธรรมดาอะไรเงี้ยไอตัวเนี้ยมันจะมีเลนส์ Ultra Wide มาให้คือปกติกล้องหน้ามันอยู่แค่ประมาณนี้ใช่ป่ะรอบนี้มันกล้องหน้ามันกว้างมากนะครับกว้างแบบเลนส์ Ultra Wide ตัวหนึ่งเลยอะนึกภาพให้ออกนะสมมติว่าเราอยู่คนเดียวมันก็จะ crop เราแค่นี้เราเลื่อนซ้ายเลื่อนขวามันก็จะหันตามเราไปแบบเนี้ยแต่คือกล้องมันไม่ได้หันนะแต่ด้วยความที่มันกว้างครับมันก็เลยตีกรอบให้เราแล้วเราก็หันไปทางไหนมันก็จะจับหน้าเราไว้เรื่อยๆสมมติมีคนโผล่เข้ามาในเฟรมเงี้ยมันก็จะฉีกให้กลายเป็นเลนส์ Ultra Wide ให้อัตโนมัติคือมันมีความฉลาดมากขึ้นนะครับก็เป็นเรื่องของกล้องหน้าที่ดีขึ้นเนาะพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับใน generation ที่แล้วเนี่ยหรือว่า iPad ทุกตัวเนี่ยนะครับพอร์ตก็เป็น Type C อย่างนี้ซึ่งถามว่าดีไหมดีนะครับในการที่เราเอาไปต่ออย่างเช่นพวก device อย่าง SSD หรือว่าไปต่อในการเชื่อมต่อกับกล้องอย่างเช่นพวก Canon หรือว่า Sony อะไรเงี้ยมันง่ายนะครับเวลาเราดึงไฟล์ RAW ใหญ่ๆมาเนี่ยเสียบ SD card มันไม่เร็วเท่ากับส่งผ่าน Type C อยู่แล้วใน gen นี้เนี่ยให้พอร์ต Thunderbolt มาด้วยถามว่าดียังไงพอร์ต Thunderbolt กับพอร์ต Type C ที่เป็น USB C3 หรืออะไรพวกนี้ครับความเร็วมันคนละชั้นกัน Thunderbolt มันคือพอร์ตที่สามารถที่จะส่งผ่านข้อมูลได้ขนาดแบบ40 gigabit per sec อ่ะคุณเอาไฟล์ 40 จิกพรึสเสร็จเลย <laughs> ขณะที่ปกติไฟล์ 40 กิกเราจะต้องรอประมาณสักนาทีหนึ่ง10 นาที 5 นาทีอะไรเงี้ย อันนี้คือแบบเร็วกว่ามากๆ แล้วก็มันทำอย่างอื่นได้อีกเยอะ อย่างเช่น คุณไปต่อจอความละเอียดสูง จอ 4K จอ 6K หรือว่าเอาไปใช้ในการในอนาคตนะ ถ้าเกิดมันทำได้อาจจะต่อแบบการ์ดจอได้ เพราะว่า Thunderbolt เนี่ยมันเป็นพอร์ตที่สามารถใช้งานเป็น external GPU ได้ด้วย <laughs> ก็ว่ากันไว้นะครับ เดี๋ยวมันคงจะมีแบบอะไรให้เราได้มาเล่นกับ Thunderbolt ตัวนี้มากขึ้นใน iPad เป็นครั้งแรกนะครับ ซึ่งพอร์ต Thunderbolt เนี่ย Apple จะหวงไว้ใช้กับ iMac ทุก gen เลยนะครับ อันนี้ก็เริ่มถ่ายทอดมาให้กับ iPad Pro เรียบร้อยละ Cellular จากเดิมเป็น 4G ก็เปลี่ยนมาเป็น 5G แล้วก็มี eSIM เข้ามาให้ ซึ่งอันนี้ก็เป็นวัฏจักรปกติอยู่แล้ว Samsung ก็เป็น 5G หลาย ๆ แบรนด์ก็เป็น 5G กันหมดแล้วนะครับ ไม่ได้เรื่องแปลกประหลาดแต่อย่างใดเนาะ Apple Pencil ก็เป็น Apple Pencil Generation 2 แล้วก็อันนี้คือสิ่งที่มันเพิ่มขึ้นมาคือตัว Magic Keyboard นะครับ Magic Keyboard ก็เปลี่ยนใหม่ มีสีขาวเพิ่มขึ้นมา เมื่อก่อนมีแค่สีดำนะครับ อันนี้มีสีขาวมาละ ราคาของรุ่น Wi-Fi กับรุ่น Cellular เนี่ยใน iPad Pro 11 นิ้วเนี่ยเท่าเดิมนะครับ iPad Pro 12.9 เนี่ยเหมือนจะแพงขึ้นประมาณ 3,000 บาทนะครับ แล้วก็ท็อปสุดในไลน์ <laughs> ก็อยู่ที่ประมาณ 71,400 กับ 81,400 ครับ โหดอยู่ โหดอยู่ ขนาดเท่ากันหมดเลยนะ น้ำหนักเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับสำหรับรุ่น iPad 12.9 นิ้วนะครับ ก็ผมว่าผมรับได้นะ น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นมา ด้วยจอใหม่ด้วย CPU ใหม่ด้วยอะไรด้วย อันนี้ก็เป็นเรื่องของ spec มัน การใช้งานแบตเตอรี่นะครับ อันนี้เขาบอกว่าการใช้งานโดยทั่วไปเนี่ย อย่างเช่นท่องเว็บ หรือว่าใช้งานผ่านเครือข่าย cellular ก็เท่า ๆกันนะครับ ก็คงจะไม่ได้ต่างกันในเรื่องของการใช้งานโดยทั่วไป แต่เวลาทำงานแบบ full load อะผมว่าเห็นผลแน่นอน คือ iPad Pro รุ่นใหม่อะมันจะต้องเร็วกว่าเดิมประมาณแบบสัก 40-50% แหละอย่างชัดเจนเลย แล้วก็กินแบตมากกว่าเดิมด้วย ในการ render ความยาวเท่ากันนะการปลดล็อกครับ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมหงุดหงิดมากๆใน iPad Pro ตัวนี้นะครับเป็นสิ่งเดียวที่ผมไม่ชอบเลยคือมันยังปลดล็อกด้วยวิธีการเดิมอยู่คือใช้ Face ID ปลอดภัยไหมใช่ครับปลอดภัยแต่ว่าบางทีเราใส่แมสเงี้ยแล้วเราต้องไปข้างนอกสมมติอยู่ร้าน Starbucks ก็จะต้องแบบถอดแมสก็อาจจะมีโอกาสที่จะได้รับเชื้อไวรัสได้นะครับหรือบางทีเนี่ยเราไปเรียนหนังสือเงี้ยบางทีแบบหันไม่ได้ต้องเงื้องมาหามันอีกมันวุ่นวายนะผมไม่ค่อยชอบผมชอบการปลดล็อกของ iPad Air มากคือเราใช้นิ้วอ่ะเนี่ยมึงจะตีลังกามุมไหนก็ได้มันก็ปลดล็อกได้หมดผมชอบแบบนั้นมากกว่านะครับก็เล่าสู่กันฟังในเรื่องนี้เนาะหมดละนี่คือรายละเอียดแบบสุดๆละตัว iPad Pro 11 แล้วก็ 12.9 นะครับแบบค่อนข้างละเอียดเนาะสุดท้ายแล้วเนี่ยเราวิเคราะห์กันไปหรือว่าเรานั่งสรุปกันไปเนี่ยยังไม่สู้เล่นของจริงนะครับเดี๋ยวรอของจริงมาส่งก่อนเนาะเขาบอกว่าสั่งซื้อได้ตั้งแต่วันที่ 30 เมษายนแล้วก็วางจำหน่ายครึ่งปีหลังของเดือนพฤษภาซึ่งไม่ใช่ว่าเราสั่งวันที่ 30 เมษายนแล้ววันรุ่งขึ้นมันมาส่งเลยนะครับเราสั่งไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะต้องรอประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับเท่าที่ผมจำได้นะรอประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือไม่ก็ 2 อาทิตย์นะครับซึ่งมันจะเท่ากันเลยกับคนที่ไป walk in ซื้อหน้าร้านอาจจะได้ก่อนสักวัน 2 วันเต็มที่นะครับเดี๋ยวรอดูแล้วกันคิดว่าจะซื้อทั้ง 2 รุ่นเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะที่ผมจะคิดว่าจะซื้อ iPad Pro 12.9 เพราะมันหนักมากๆแต่ว่าอยากจะทำคอนเทนต์ตัวจอ mini LED ของมันด้วยว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าจอของ iPad Pro 12.9 อ่ะมันเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ผมเองไม่เคยเล่นและผมไม่สามารถจะตัดสินได้เลยว่าจอมันดีหรือไม่ดีคีย์บอร์ดตัวใหม่ที่เป็นสีขาวเนี่ยนะครับสามารถใช้ร่วมกับตัว iPad Pro รุ่นเก่าๆได้แล้วก็ใช้ร่วมกับ iPad Air 4 ได้ด้วยนะครับผมชอบตรงที่ว่ามันมีไอตัวนี้มาให้เวลาเราใช้งาน iPad แล้วก็เสียบจึ๊กเข้าไปนะครับทำงานแบบยาวๆบางทีแบบพอร์ต Thunderbolt เราไปทำอย่างอื่นได้เยอะมันเป็นพอร์ตที่ค่อนข้างมหัศจรรย์นะครับก็เลยแบบดีมากทำอันนี้มาให้มีสีขาวกับสีดำนะครับเมื่อก่อนมีแค่สีนี้นะมีแค่สีดำตอนนี้มีสีขาวมาให้แล้วด้วยดีมากนะครับมี trackpad มาให้เห็นไหมราคาอยู่ที่ 9,990 10,000นะครับเพื่อความ cool ครับอย่าไปหยองอย่าไปหยอง น่าจะหมดแล้วแหละมั้งสำหรับ iPad Pro 11 แล้วก็ 12.9 ครับแบบละเอียดนะครับ ใครที่อยากจะรู้เรื่องอะไรอีกก็คอมเมนต์มาแล้วกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวผมคงไปทำคลิปอีกทีนึงตอนซื้อมาแล้วนะครับ ใครอยากให้ซื้อสีอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วกัน ผมคิดว่าผมน่าจะซื้อสีขาวนะ คิดว่าสีขาวรอบนี้แบบมาเฮ้ย Apple พยายามเน้นสีขาวมากขึ้นใน iPad นะครับ ก็คิดว่าจะซื้อสีขาวมาเพราะว่าอย่าง iPad Air 4เงี้ยผมก็ซื้อสีฟ้ามานะครับสองเครื่องเลยซื้อสีฟ้า โอเค เจอใหม่ในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคลิปของ iMac ละใครที่คิดว่าจะซื้อ iMac อยู่ก็ลองฟังคลิปนั้นดูแล้วกันนะครับ ผมพยายามย่อยข้อมูลหลาย ๆ อย่างมาให้มันเข้าใจง่าย แล้วก็ตรงกับการใช้งานในรูปแบบของผมมากที่สุดแล้วกันเนาะไปละ บ๊ายบาย จุ๊บๆ